สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้ก็ยังเป็นหนังสือเล่มนี้อยู่นะฮะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ของคุณทีฮาฟเอเคอร์นั่นเองนะฮะ เดินทางมาถึง ตอนที่เก้าของเล่มนะครับ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่เจ็ด คนรวยคบค้าสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดี ส่วนคนจน ขลุกอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้าย โอเคครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ คนที่ประสบความสำเร็จจะมองความสำเร็จของผู้อื่นเป็นเครื่องสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พวกเขามองผู้ประสบความสำเร็จคนอื่นๆเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ พวกเขาจะบอกตัวเองว่าถ้าพวกเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำได้เหมือนกัน ดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ การเลียนแบบเป็นวิธีหนึ่งในการเรียนรู้เบื้องต้นของมนุษย์ คนรวยรู้สึกขอบคุณที่คนอื่นๆประสบความสำเร็จไปล่วงหน้า เพราะพวกเขาจะได้มีแผนไว้สำหรับเดินตามรอยสู่ความสำเร็จ ซึ่งง่ายกว่าการที่พวกเขาต้องลองผิดลองถูกเอง ดังนั้น วิธีที่รวดเร็วและง่ายดายที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งก็คือการเรียนรู้ว่าคนรวยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเงินเขาเล่นเกมอย่างไร เป้าหมายก็คือการนำกลยุทธ์ต่างๆทั้งภายในก็คือวิธีคิดและภายนอกก็คือวิธีปฏิบัติของพวกเขาเหล่านั้นมาเป็นแบบอย่าง ถ้าคุณปฏิบัติและมีความคิดแบบเดียวกับคนรวย โอกาสที่คุณจะได้รับผลลัพธ์อย่างเดียวกันก็เป็นไปได้มากเลยทีเดียว เมื่อคนจนได้ยินเรื่องราวความสำเร็จของคนอื่น พวกเขามักตัดสิน วิพากษ์วิจารณ์ ล้อเลียน และพยายามดึงคนเหล่านั้นลงมาอยู่ในระดับเดียวกันกับเขา และเมื่อไรก็ตามที่ผมได้รู้จักคนที่ร่ำรวยมากๆ ผมจะหาทางพบปะกับพวกเขา ผมอยากพูดคุยกับคนเหล่านี้ อยากเรียนรู้วิธีคิดของพวกเขา และแลกเบอร์ติดต่อกัน และถ้าหากเราชอบพออะไรคล้ายๆกัน เราก็อาจจะกลายเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าคุณคิดว่าผมผิดที่เลือกคบคนรวย แล้วคุณคิดว่าผมน่าจะเลือกคบพวกถังแตกไปเพื่ออะไร อย่างที่ผมบอกไปแล้ว พลังงานนั้นแพร่กระจายได้ราวกับโรคติดต่อ และผมก็ไม่สนที่จะเอาตัวเองไปขลุกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพลังงานลบ เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้ให้สัมภาษณ์ทางวิทยุ และมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรเข้ามา แล้วถามว่า ฉันจะทำยังไงดี ถ้าฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี และอยากพัฒนาตัวเอง แต่สามีของฉันชอบบั่นทอนกำลังใจ คำตอบที่ผมมอบให้กับผู้หญิงคนนั้น และผู้เข้าร่วมสัมมนาก็คือ ประการแรก อย่าเสียเวลาชักจูงคนที่มองโลกในแง่ร้าย ให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือชักชวนเขาให้มาร่วมสัมมนาด้วย มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ หน้าที่ของคุณก็คือ การใช้สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาปรับปรุงตัวเอง และทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น จงทำตัวเป็นแบบอย่าง จงประสบความสำเร็จและมีความสุข บางทีเขาอาจจะเห็นแสงสว่างในตัวคุณ และต้องการมันก็ได้ ผมขอพูดอีกครั้งนะครับ พลังงานติดต่อกันได้ ความมืดย่อมเลือนหายไปในแสงสว่าง หน้าที่ของคุณก็แค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อสอง ผมอยากให้คุณจำหลักการที่สำคัญอีกข้อหนึ่งให้ขึ้นใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลอย่างใดอย่างหนึ่ง มันยากมากที่จะคิดอะไรในแง่ดีและมีสติ เมื่อถูกรายล้อมด้วยผู้คนที่คิดไม่ดี และสถานการณ์อันเลวร้าย แต่นั่นคือบททดสอบ มันเหมือนเหล็กที่ย่อมกล้าแกร่งขึ้นเมื่อผ่านเปลวไฟ และข้อสามเป็นข้อที่คุณควรจำไว้ก็คือ ไม่มีสิ่งใดมีความหมายนอกจากความหมายที่เรามอบให้มันเอง ในส่วนแรกของหนังสือเล่มนี้ เราพูดถึงการที่เรามักลงเอยด้วยการทำตัวเหมือนพ่อแม่ของเราคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งสองคนรวมกัน หรือไม่ก็แตกต่างจากพวกเขาเลยโดยสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกมองการกระทำของพวกเขาแบบใด ตั้งแต่นี้ไปผมอยากให้คุณฝึกมองพฤติกรรมและความคิดในแง่ลบของคนอื่นเสียใหม่ เพื่อจะให้เป็นเครื่องเตือนใจว่าสิ่งใดที่คุณควรทำหรือสิ่งใดที่คุณไม่ควรทำตาม ยิ่งพวกเขามีความคิดในแง่ลบมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีเครื่องเตือนใจว่าจะไม่กระทำอย่างนั้นอย่างแน่นอน ถ้าเกิดเรื่องย่ำแย่จนถึงขั้นเลวร้ายที่สุด จนคุณทนรับพลังบ่อนทำลายของพวกเขาไม่ได้อีกต่อไป ถ้ามันฉุดให้คุณตกต่ำลงจนถึงขั้นที่คุณก้าวต่อไปไม่ได้ คุณก็อาจต้องตัดสินใจถึงขั้นเด็ดขาดว่าคุณคือใคร และคุณอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในรูปแบบไหน ผมไม่ได้แนะนำให้คุณหุนหันพลันแล่นนะครับ แต่ผมคนหนึ่งล่ะ ที่ไม่มีวันจะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่คิดในแง่ร้าย และดูแคลนในความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และความก้าวหน้าของผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัว จิตใจ หรือการเงินก็ตามที ผมไม่มีวันทำเช่นนั้นกับตัวเอง เพราะผมเคารพตัวเองและชีวิตของผมเอง พลังงานนั้นแพร่กระจายได้ คุณสามารถสร้างผลกระทบต่อผู้อื่นได้ ทั้งแง่ดีและแง่ร้าย และในทางกลับกัน คนอื่นก็สามารถสร้างผลกระทบในแง่ดีหรือแง่ร้ายกับคุณได้เช่นกัน ผมขอถามสักหน่อยว่า คุณจะยอมกอดคนอื่นไหม ถ้าหากคุณรู้ว่าเขาเป็นโรคหัดรุนแรง คนส่วนใหญ่คงตอบว่าไม่มีทาง ฉันไม่อยากจะติดเชื้อหัดหรอก ผมเชื่อว่าความคิดในแง่ลบก็ไม่ต่างอะไรจากโรคหัดในจิตใจ แต่แทนที่จะคัน คุณก็มีอาการปากคอเราะร้าย แทนที่จะเกา คุณก็ทำหน้าบูดบึ้ง และแทนที่จะระคายเคือง คุณก็รู้สึกคับข้องใจ แล้วอย่างนี้คุณยังอยากใกล้ชิดกับคนพวกนั้นอยู่อีกหรือ ผมแน่ใจว่าคุณคงเคยได้ยินคำพังเพยที่ว่า กาเข้าฝูงกา หงเข้าฝูงหงมาแล้ว คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่มีรายได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยเพื่อนสนิทของตัวเอง นั่นคือสาเหตุที่คุณน่าจะเลือกคนที่จะมาคบค้าสมาคม และคนที่คุณจะรู้จัก และคนที่คุณจะใช้เวลาอยู่ด้วยให้ดี จากประสบการณ์ของผม คนรวยไปรวมกลุ่มกันตามสนามกอล์ฟ ไม่ใช่เพื่อตีกอล์ฟหรอก แต่เพื่อพบปะคนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จมันเหมือนกันต่างหาก มีอีกหนึ่งคำเปรียบเปรยที่ว่า สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณรู้อะไร แต่อยู่ที่ว่าคุณรู้จักใครต่างหาก ดังนั้นผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณอยากจะบินกับฝูงอินทรี อย่าไปว่ายน้ำกับฝูงเป็ด ผมคบหาสมาคมกับแต่พวกมองโลกในแง่ดี และประสบความสำเร็จเท่านั้น และที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ผมแยกตัวออกห่างจากพวกที่มองโลกในแง่ร้าย ถ้าคุณอยากร่ำรวย คุณต้องปรับปรุงแผนการเงินภายในหัวของคุณ ให้เชื่อออกมาอย่างสุดขั้วหัวใจว่า คุณเองก็มีดีไม่น้อยไปกว่าเศรษฐีเงินล้านพวกนั้นเลย ผมตกใจมากที่มีคนเดินเข้ามาขอแตะตัวผมระหว่างการสัมมนา พวกเขาบอกว่าผมยังไม่เคยสัมผัสเศรษฐีเงินล้านมาก่อนเลย คำแนะนำที่ดีที่สุดของผมก็คือ ถ้าคุณอยากสัมผัสเศรษฐีเงินล้านตัวจริง จงเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยตัวคุณเอง ผมหวังว่าคุณคงเข้าใจประเด็นทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ แทนที่จะเย้ยหยันคนรวย จงเอาพวกเขาเป็นแบบอย่าง แทนที่จะหลบหน้าคนรวย จงเข้าไปทำความรู้จัก แทนที่จะพูดว่าพวกเขาช่างวิเศษเหลือเกิน จงพูดว่าถ้าพวกเขาทำได้ ฉันก็ทำได้ ถ้าคุณทำได้อย่างนี้ในที่สุด คุณก็จะได้สัมผัสเศรษฐีเงินล้าน และไม่ต้องมองหาใคร คุณสามารถสัมผัสตัวเองได้เช่นกัน ประกาศเจตจำนง วางมือทาบตรงหัวใจแล้วพูดว่า ฉันเอาคนรวยที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่าง ฉันคบหากับคนรวยที่ประสบความสำเร็จ ถ้าพวกเขาทำได้ ฉันก็ทำได้ เอานิ้วชี้แตะตรงศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน โอเคครับ ก็จบลงไปนะครับในแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่เจ็ด คนรวยคบค้าสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดี ส่วนคนจนคลุกอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้าย ใน อี พี ต่อไปจะเป็นแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่แปดนะครับ คนรวยเต็มใจโปรโมตตัวเองและคุณค่าของตัวเอง ส่วนคนจนมองการขายและการโปรโมทในแง่ลบ เนื้อหาก็เข้มข้นเช่นกันนะครับ พลาดไม่ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ และถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ